าะสวายดีพี่น้องพี่นไหมเมนิก้ามีงกินโจพี่น้องเนาะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องอ่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้องมืาอนี้เนาะแม่บบถ้าเรากิดจุมาอนี้พี่น้องโอ้นหนๆเลยพี่น้องโอ้นหนี่แก้วให้พี่น้องเบิ่นแก้วนี่โอ้นี่พี่น้องได้ของผมเลยกับอันนี้

ใ่ลองสิมอยวะชิมด่วะอือฮึช่วสนี้นอนหมดขัขมาเจ้าเดียวิบหน่อยเลยก่สิพี่น้องตอนนี้แรกของเลยอ๋อ้โ ชุดยอดน้ำทีน้ำอะไรน่ะซีแดงสดๆเลยอื้ออื้ Ừm. Cái nào hơn? Ừm. <laughs> <laughs> nhỏ đây Ok. Không được Ninh ninh mình. Ôi, oh, oh, no. <coughs> à, thử oh. mm -hmm. không Ui, đi À, mà Ừm. Rồi พี่น้องมาเด้อพี่น้องเาได้กี่ามกันนะพี่น้องส่งคนยากแล้วหนักโหหืม 嗯。啊。嗯。哎。嗯。 เห็นเลยใจดิม เน่ต้อ,าาองไหมตองนะสำหรับคลิปนี้ก็มืดเนาะพี่น้องเนาะกะจะได้ล่าพี่ล่าน้องแล้วบ้านนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น,อน้องเนาะเพื่อเป็นสองกำลังใจให้สองเบานเนานะเชนแมร์เนา,นะ,เานะในการเหตุลิปต่อไปฉันนั้นกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะเอเอเนาะขอบใจพี่น้อง